ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาสอนทุกคนปั๊มยอดผู้ติดตามหรือยอดฟอลกันนั่นเองนะคะ โดยครั้งนี้เราก็จะมาทำผ่านแพลตฟอร์ม IG กันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาดูวิธีนี้แล้วก็นำไปทำตามกันได้เลยนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนนะคะ เปิดให้โปรไฟล์เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลย ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดที่เราทำรายการนะคะ ก็จะไม่สามารถอัพขึ้นมาให้เรากันได้นะคะ และในขั้นตอนแรกนะคะ ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ เข้ามาเพื่อสมัครใช้งานหรือลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ SPESMM นั่นเองนะคะ จากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และสำหรับใครต้องการลงทะเบียนผ่าน Google Gmail ก็สามารถคลิกไปล็อกอินกันที่ปุ่มด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะคะ เนื่องจากเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลงมาที่ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ให้เราคลิกไปที่ IG กันเลย จากนั้นให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ อย่างวันนี้เราจะเพิ่มผู้ติดตามนะคะ ก็ให้เรามาเลื่อนดูกันได้เลยนะคะ ค่ะและในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันนะคะ ความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราเลือกกันนั่นเอง เราก็เลือกเรทที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของคำอธิบายนะคะ เมื่อเราเลือกบริการนั้นๆลงไป ก็จะแสดงคำอธิบายอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า IG ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์ต้องการจะเพิ่มยอดติดตามกันแล้ว แล้วก็กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบนเลยนะคะ จากนั้นก็ให้นำลิงก์มาใส่ในช่องลิงก์หน้าเว็บไซต์กันได้เลย ในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามกันเท่าไหร่แล้วก็ใส่ลงไปเท่านั้นนะคะ จะลองเพิ่มให้ดูสัก 200 แล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็เฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 30 บาทเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเรากดไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลย เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะคะ จะมีสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านข้างนี้เลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นในส่วนของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะส่วนหมายเลขตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้คลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอช่องทาง 2 ช่องทางนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเอง ก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ หรือจะเป็น True Money Wallet นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการกันได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเว็บไซต์นะคะ ต้องการแจกหรือแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็คลิกไปที่แนะนำเพื่อนกันเลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้ทุกช่องทางกันเลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ ต้องการแจ้งหรือติดต่อกับแอดมินนะคะ แล้วก็คลิกไปที่เมนูตัวช่วยเหลือกันเลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกเป็นข้อความแนบรูปภาพนะคะ แล้วก็ประกอบข้อความได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างกันตรงนี้ และในส่วนของรูปภาพเราก็แนบไปที่ Attach File แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป จากนั้นก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าขั้นตอนนี้ยุ่งยากเกินไปนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านข้างตรงนี้ หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปลายด้านขวามือได้เลยนะคะ แอดมินก็พร้อม support เราตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ขอพาทุกคนกลับไปที่หน้า IG ของเรากันเลย จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดติดตามกันนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานหรือจะเข้ามาดูบริการกันก็ได้นะคะและถ้าวันนี้เราพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ